สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกันอีกครั้งกับรายการมากินตะ at ชลบุรี รายการที่ถ้านึกไม่ออกอยากกินอะไรในชลบุรีนะคะ ก็ให้นึกถึงเรานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะร้านก็จะอยู่ที่เส้นหนองยายบู่จังหวัดชลบุรีนะคะ ร้านก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในก็ติดแอร์นะคะ ก็มาตามรีวิวนะคะ เดี๋ยวไปดูในร้านกันเลย นี่นะคะ ก็เป็นทางเข้าร้านนี่นะคะ ป้ายก็จะอย่างนี้ ก็จะอยู่ติดถนนเลย อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็เดินเข้ามานะคะ ที่หน้าร้านก็มีให้นั่งกินได้นะ แต่ว่าเราจะไปนั่งกันในร้านนะคะ ก็จะมีป้ายเมนูอยู่ตรงนี้นี่ยังไม่เคยมานะคะ ก็มาครั้งแรก มาครั้งแรกนะคะ มีตรงไอติมด้วย ข้างในเป็นห้องแอร์ เราจะไปนั่งในห้องแอร์นะคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันทุกคน นี่ไง เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะเลื่อนมาเป็นสายพานแล้วเราก็หยิบอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักมากนะคะ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ากินยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เลือกโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งที่แบบว่าหัวมุมเนาะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นฉากสวยๆอย่างนี้นะคะ เป็นดอกมงดอกไม้เนาะ แล้วก็เป็นสายพานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสั่ง เมนูกันนะคะ ที่นี่เขาก็แนะนำนะคะเขามีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากเลยนะ มีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะสั่งเมื่อกี้เจ้าของร้านแนะนำนะคะ เป็นเมนูเด็ด เมนูเด็ดเลยน้ำซุปต้มยำทะเลเล้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ไง อันนี้เป็นแบบเมนูเด็ดของที่ร้านนะคะ เดี๋ยวให้เทียบให้ดูแม่ค้าบอกว่าตรงปกนะคะ ตรงปกนี่เลย ในถ้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังรอพนักงานมานะคะ นี่ไงตรงปกเลยนะคะ ในรูปเป็นแบบไหนก็มาแบบนั้นเลยนี่เป็นแบบสูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ดที่ร้านแล้วก็อันนี้ อันนี้วิวสั่งเองเป็นแบบน้ำซุปเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็จะมีเมนูต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ เอาละคะคำแรกนะคะ วึบเป็นไง เป็นไงบอกกล้องหน่อย
ครับอร่อยครับอร่อย
อร่อยแบบไหน อร่อยเบอร์ไหน
เข้มข้นแต่ว่ามันไม่เผ็ด
ข้น อ่า ดีไม่กินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบหน้าตาในจานนะคะ เดี๋ยววิวจะเอามา ใส่บ้างนะคะ ของวิวก็เป็นแบบเย็นตาโฟ เบาๆนะคะ ดูกันว่ามีอะไร อันนี้เป็นแบบเห็ดหอม เห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีปูอัดด้วยนะคะ ปูอัดเอามาสองอันเลย ปูอัดลงไป อยากกินอะไรก็หยิบนะคะ นี่ มีกุ้ง จริงๆแบบเทลงไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ ใส่มันไปทุกอย่างนะคะ ที่เราเลือกมา ชิมน้ำซุปกันก่อนนะคะ สี อืม เย็นตาโฟเหมือนกินเย็นตาโฟ อืม น้ำสีขาวอ่ะสิบบาท สีดำอ่ะ ห้านะคะ ดีค่ะ เขามีน้ำจิ้มแบบว่าน้ำจิ้มกุ้ยช่ายให้ด้วยนะคะ เนี่ย มีน้ำจิ้มกุ้ยช่ายให้ด้วย ก็มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรเหมือนกันแหละ
เป็นไงแซ่บไหม
มีแคบหมูด้วยอะ แคบหมูด้วยนะคะ อร่อยค่ะ แบบแคบหมูไร้มันนะคะ
ผมกินแคบหมูมา ทั้งจานมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะกับการทานปากหม้อคาเฟ่นะคะ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะ ก็เดี๋ยว จะมาก็อร่อยนะคะ ถือว่าโอเครสชาติโอเคนะคะร้านก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมากินในวันที่แบบชิลๆนะคะ ก็สามารถมาทานกันได้นะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ปากหม้อคาเฟ่ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ และถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ มากินตะแอทชลบุรีค่ะ บ๊ายบาย